สวัสดีครับ วันนี้ก็เราก็จะมาบินเครื่องบินรุ่นอะไรนะครับอา
ไอตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ
เซตหน้านะ
เออเสร็จหน้า
เซตหน้า เดี๋ยวเราลองวิ่งแท็กซี่กันดูก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวเป็นสนามลานปูนกว้างครับ เป็นงานโฟมโฟมก้อนเลยนะครับ ของค่ายพี่ปัญญาฮอบบี้ลำนี้เป็นสเกลถอดแบบออกมาได้สวย สวยสมจริงด้วยครับนี่มาแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเช็คซ้ายขวากันนะครับ ขวาขวายก
ขวาขวายกซ้ายซ้ายยกโอเค
ซ้ายซ้ายยก
up
up คือขึ้น down คือลง
down โอเค
โอเคครับผม ไม่ว่าจะ take off landing ก็ต้องสวนลมครับ โอ้โห นี่ ขึ้นเชิดเลยครับ สี่สิบห้า ไปเลยเราจะมาบินผ่านหน้ากันครับ
มามา
ตัวนี้สเปคมอเตอร์เท่าไหร่ครับอ่ะ
มอเตอร์
พันเจ็ดได้ไหม
ได้
สองสองหนึ่งสอง สองสองหนึ่งเจ็ดพันเจ็ด
ได้สองเจ็ด
หนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เค วี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบมั้งตัวนี้
ได้หนึ่งพันเจ็ดร้อย
speed สี่สิบแอมป์ครับ ตัวนี้ โอ้โห ลมแรง ลมข้างบนแรง ลมข้างบนแรงมากเลย
หรือว่าจะไอ้ slow pass ยัง slow pass ไม่ได้เลยอะ
ต้องมี ต้องมีคันเร่งอย่างเดียวเลย โอ้ย สวยสวยสวย
เร่งช่วยอย่างเดียวเลยเนี่ยถ้า
เออต้องมีคันเร่งอย่างเดียวเลยอ่ะ
ละคันเร่งได้เรียบร้อยเลยสวนลมป๊อกมีสิทธิ์
เบรกเลย ยังก็เปิดแฟลปเลยนะ สวนสวนลมอ่ะ ตัวนี้สนใจติดต่อพี่ปัญญาฮอบบี้ได้นะครับ ลำเปล่า ก็จะมีหลายๆรุ่นนะครับ เครื่องบินของพี่ปัญญาฮอบบี้สวยๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ทัชแอนด์โก
ไม่ได้แตะพื้นนะ
ล้อแตะพื้นแล้วขึ้นครับ ก็ไม่ได้ซูมนะครับ มาแล้วเริ่มเข้าสนามแล้วครับ
ลมแรงมาก
อ่าลม
เนี่ยลมแรงเนี่ยเพราะว่าตัวเบาด้วย ลำเบา
ลำเบา
เจอแรงปะทะลมนิดเดียวอะเหินเลย
ต้องต้องมีต้องมีความเร็ว จะขึ้นอย่างเดียวนะครับลำของพี่ปัญญานี่เกาะอากาศดีมากเลยนะครับ
ขึ้นอย่างเดียวเร่งขึ้นอย่างเดียวเลย
ยิ่งเซตหน้านี่ยิ่งจะไม่ยอมลงเลยนะเซตหน้าพี่เขาอะ ไปต่อแล้วครับ
ไปไกลมากไม่ได้เดี๋ยวไป
<laughs> อันนี้ลองโลพาเทียบลายดูกันแล้วนะครับนี่
อืม
เทียบลายส่วนลม ยังถือว่ามีความเร็วอยู่ครับ เครื่องบินก็ยกอย่างเดียวเลยครับ <laughs> น่าจะต้องไปไกลหน่อยอ่ะ
เออโอ้โหลม
นู่นอ่ะ ผมไปนู่นอ่ะ เกือบดงดงนู่นอ่ะ <laughs> ต้องไปยันระดับดงนู่นเลยอ่ะ
เออ
แล้วปล่อยหย่อนมาเนาะ
เออ
ลม
เพราะมันลมอ่ะ
ลมด้วยแล้วของพี่เขาล่อนดีด้วย นี่
จะลงไหวไหมเนี่ย
วายอ่ะ
ลมพัด
โอ้ย สวยสวยสวยครับ
ลมพัดหลุดแนวครับ
มาสักยี่สิบเนาะ
เออ
มาสักยี่สิบกำลังสวยเนาะอ่ะเนาะ เพราะลม ลมมันค่อนข้างที่จะแรงแล้วมันหลอกเราหรือเปล่า ข้างล่างไม่มีลม
โอ้โห
โอ้ย สวยมากครับ เร็วครับ
โอ้
โอ้ย นัดแอนโกโชว์เลยครับ ขออีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ
ไปกันแล้ว
<laughs> นู่นอ่ะ ต้องไปดงนู่นแหละ ดูแล้วยอดตาลนู่นอ่ะ
เพราะพอไปเจอลมตรงเนี้ยมันจริงมัน
เออ
มันได้อยู่
ลมมันจะยกอย่างเดียวเลย มาแล้วครับ มาแล้ว มาลุ้นกันครับ มาลุ้นกัน โอ้ รอบนี้สวยครับ รอบนี้มาสวย รอบนี้มาสวย วางตัวเนียนมากโอ้โห
โอ้
<laughs> โอ้ วางตัวได้สวยมากครับ นี่ครับ
โอ้ย
มาชมงานใกล้ๆครับ
จะไม่ลง
สเกล ผมก็จำไม่ได้ครับ เซตหน้ารุ่นอะไร เดี๋ยวไปหาข้อมูลแล้วมาตั้งชื่อให้ครับ อ๋อ ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ